ท่องเที่ยวที่ชำรุดด้วย สำหรับมาตรการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุในชุมชนที่เปิด ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกัน
ท่านนายก ที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธี ในวันนี้ การเกิดอุบัติเหตุทางถนนในแต่ละครั้งเดินทางให้ถึงที่หมาย หรือว่า ถึงที่หมาย แต่เดินทางกลับ พิการ ทำให้สูญเสียทรัพยากรขับขี่ยานพาหนะขณะเมาสุรา ขับขี่ด้วย โอเคครับ เดินทางปลอดภัยครับ ไว้อ่าน เอาเดินทางปลอดภัยเด้อรีบกินเหล้าเด้อ งานเสร็จกลับบ้านเลยนะ